และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
ชาไทยคุมหุ่นคุมหิวค่ะ
ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดี
มาเติมความสดชื่นด้วยกันนะคะ
ต่อใจ อยากจะกินให้หมดเลยแล้วเธอจะรักกันไหมหัวใจให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอตลอดไป
ชาไทยจากผงชาดำแท้นะคะ
อยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุข
บวกกับ ผง
ของฉันเห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อย
ชาเขียวนะคะเพื่อช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญ
ทั้งนั้นไม่ได้กินฉันก็ยังไม่นอนหมูทอดเป็นไฟมันก็ยังไม่พออาจจะไม่ลองเป็นพระเอกละครแต่ไม่ปรุงอุ่นๆเธอจะนุ่มนอนฉันอ้วนอยากให้เธอตอบสักคำเอยอยากให้มาบอกละกันอยากจะเอาแต่กินแต่จะไม่ลืมสักวัน
ไขมันส่วนเกิน ช่วยในเรื่องของการบล็อกค่ะ การเบิร์นไขมันเก่านะคะมาใช้เป็นพลังงาน และมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นค่ะ
ว่าในวันที่เรารักกันอาจจะชอบเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นหมูทอดอยากให้เธอลองกินแล้วเธอจะบอกสุดยอดมันอร่อยจริงๆได้ลองแล้วเธอจะชอบใครต่อใครก็ลองฉันบอกตรงๆไม่ลองว่าจะเป็นให้ตรงให้เต็มหรือว่าบิงซูนี่มันยิ่งดีถ้าเธอได้กินจริงๆฉันก็รับรองว่านี่มันยังฟินเลย
พร้อมสารอาหารนะคะที่ช่วยบำรุงสายตาบำรุงหัวใจ ต้านมะเร็งนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆเลยค่ะ 29 in 1 ในซองเดียวนะคะ